الحمد لله، الحمد لله.
สนับสนุนโดย ร้านหนองจอกอควาเรียม จำหน่ายอุปกรณ์ตกปลาทุกชนิด ใกล้สุเหร่าหะยีมีนา หนองจอก 02 988 3047
กลับมาพบกับช่วงแรกของรายการนะครับกับช่วงของท่องไปบนผืนน้ำ ท่านผู้ชมครับถ้าเราจะพูดถึงแม่น้ำลำคลองหลายๆคนก็อาจจะเคยสัมผัสหรือเคยใช้แม่น้ำลำคลองต่างๆในหลายๆสายนะครับ และหลายๆคนอาจจะมองว่าแม่น้ำลำคลองนั้นจะต้องมีการรักษาอย่างไร และมีความสำคัญแค่ไหนเราจะต้องทำหน้าที่ในการรักษาแม่น้ำลำคลองนั้นด้วยหรือ ในเมื่อแม่น้ำลำคลองต่างก็มีวิถีของมัน แต่ในวันนี้ มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้แล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับเราทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องทำการรักษา แม่น้ำและลำคลองต่างๆเช่นเดียวกับแชร์ท่านนี้ที่เราจะทำไปทำความรู้จัก ผู้มีสมญานามว่าผู้พิทักษ์แห่งลำคลอง ที่ย่านคลอง 18 จังหวัดฉะเชิงเทราและเราจะพาไปดูวิถีชีวิตของแชร์ท่านนี้กันเลยครับ แม่น้ำลำคลองสำหรับชีวิตคนไทยดูจะเป็นสิ่งที่ผูกพันและหล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยมานาน แต่หากเราได้ลองมองลงไปในแม่น้ำลำคลองในปัจจุบัน ก็จะได้เห็นแต่ขยะ และการถูกปล่อยร้าง ให้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงเพียงลำพัง โดยขาดการเหลียวแลเอาใจใส่จากผู้คนที่เคยอาศัยทำมาหากินกับลำคลอง ท่องไปบนผืนน้ำในวันนี้จะนำท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของคุณอิสมาแอนห่วงพิมล ชาวคลอง 18 ที่ทำมาหากินกับแม่น้ำลำคลองมาเป็นระยะเวลายาวนาน จนปัจจุบันเขาได้ทำหน้าที่ในการพิทักษ์รักษาลำคลอง ที่เป็นแหล่งรายได้ให้เขาเลี้ยงดูครอบครัวมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน แต่อาชีพแรกของคุณอิสมาแอน ก็ดูจะไม่เกี่ยวกับผืนน้ำเท่าไหร่นัก เพราะในวัยหนุ่มเขาก็ทำงานหลากหลายไปทั่วตามประสาคนที่ยังไม่มีครอบครัว
ก็ตอนนั้นสมัยอายุ20ก็แบบรับจ้างทั่วไป รับจ้างทั่วไปสมัยก่อนก็ยังมีแบบไถควาย แล้วก็หอบข้าว ใส่เลื่อน แล้วก็ เรามีเกี่ยวข้าว มีตีก้า ดำนา หลายๆอย่างนะ แล้วก็ พอมาตอนหลังก็มาได้ก็ นี่เข้านะ
หลายสิบปีก่อนแม่น้ำลำคลองถือได้ว่าเป็นเส้นทางหลักในการคมนาคมสัญจร รวมไปถึงการทำนา ก็ยังเป็นภาคเศรษฐกิจหลักของประชากรส่วนใหญ่ในภาคกลาง ปัญหาลำคลองตื้นเขิน จึงนับได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนอยู่เสมอ อาชีพรับจ้างขุดคลองจึงเป็นอีกธุรกิจที่เติบโตเฟื่องฟู จึงไม่แปลกอะไร ที่เมื่อคุณอิสมาแอนแต่งงานมีครอบครัวแล้ว จึงได้ตัดสินใจไปทำงานเป็นลูกจ้างของเฒ่าแก่รับขุดคลอง เพื่อหารายได้มาจุนเจือครอบครัว ถึงแม้จะต้องแลกกับการต้องอยู่ห่างลูกเมียก็ตาม
ก็อยู่มาผมก็ไป อยู่รถตักดินเนี่ยนะอยู่ทั่วไปนะอยู่ไปบางทีเดือนหนึ่ง หรือว่า20 วันกลับบ้านทีหนึ่ง พอกลับมาบ้านไปพอ7 วันไปแล้วเนี่ย ใจไม่ค่อยได้อยู่รถละใจจะมาจากบ้านมากกว่าแต่มันก็ทำงานเพราะว่า คิดถึงแบบครอบครัวคือว่าช่วงลูกป.5 ป.6 เนี่ย ผมไปอยู่รถ กำนันที่ว่าชลประทานราชเนี่ยนะ เขาให้ผมชั่วโมงละ100ชั่วโมงทำงานชั่วโมงละ100กินอยู่เขาเสร็จ นะ แล้วผมก็คือว่าก็เราให้นะร่างกายแข็งแรงดีทำงานก็ชั่วโมง100ผมไปทำอยู่หลายปี ก็ คุยกันรวมว่าก็ปลูกบ้านมาพอควร ซื้อทองซื้ออะไรไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรเนี่ยช่วงนั้นผมอยู่รถแบบทำงานแบบเราให้นะเงินวันละ100เลยบางทีวันนึง500มั่งถ้า10 ชั่วโมงก็1,000อะไรเงี้ยตรงนั้นนะใจผมจะอยู่มาหลายปีก็ได้ดูจุนเจือเลี้ยงครอบครัวขุดลอกคลองไปลอยเรือทั่วไปไปอยู่แถวบางพีบางฉลงบางฉลงนอกฉลงในบางพีใหญ่บางพีน้อย บางกะสีบางปลาอะไรผมไปทั่วมาเลยบางสีบางปลาไปบางบ่อนู่นนะแล้วก็ไปทำแถวนู้นด้วยแถว อะไรแถวเสาธงนอกเสาธงใน แล้วก็หงทองอะไรอะไรลงไปถนนสายเก่านะบางนาอะไรนะผมก็ไปมาทั่วจะมีเรือลากจูงสองจะมีแพสำหรับเฒ่าแก่กับแฟนเฒ่าแก่เขาก็หุงข้าวให้กิน แล้วผมก็ มีอีกลำหนึ่งก็สำหรับนอนคือว่า1เรือจูง2เรือครัว3แพที่ไปขุดดินนี่ ก็พ่วงไป บางทีเข้าไปคลองนี่ ก็ตักเรื่อยไปบางทีคลองเป็นเดือน แบบรับจ้างชั่วโมงละสมัยก่อนนี่ก็จะตักชั่วโมงละ600 บาท ก็ตั้งเวลาปั๊บวันนี้เอา3 ชั่วโมง ก็ตักไปเลย3 ชั่วโมงแล้ว ก็จะมีต่อบางทีคลองอยู่เป็นเดือนอะไรเงี้ยอยู่เป็นเดือน ตักใส่เขื่อนมั่งตักโถมดินหน้าบ้านที่เป็นหลุมเป็นแอ่งอะไรเงี้ยเขาไปรับจ้างอยู่
แม้ในวันที่ได้หยุดกลับมาพักผ่อนที่บ้าน ชีวิตของคุณอิสมาแอน ก็ยังคงพึ่งพิงแม่น้ำลำคลองเหมือนตอนทำงานขุดคลอง เพราะคุณอิสมาแอน เลือกที่จะไม่ปล่อยเวลาว่างให้เสียเปล่า ด้วยการออกหาปลา นั่นเพราะสายน้ำในยุคนั้นยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่มาก
ช่วงนั้นก็ไม่ได้หานะก็กลับมาก็จะมีแต่หามั่งพวกก็เฮ้ยแอนเว้ยมึงนี่ขยันจังเลยบอกเฮ้ยไม่ใช่ขยันหรอกสิ่งแวดล้อมมันบังคับ แบบมีลูกเยอะอะไรเงี้ย มีลูกเยอะก็ต้องหามาเพื่อเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยเห็นปลาอยู่เยอะก็ยังหาอยู่ ก็ยังมีหามั่งแต่ว่าก็แบบ น้อยหน่อยอะไรเงี้ย ช่วงกลับมา2 วัน 3 วันอะไรเงี้ยก็ยังออกหาบ้างพอเลิกมาแล้วก็ ดักปลาไหล ดักลอบ ดักปลาไหลดักลอบทำลอบขาย
เป็นเวลานับ10 ปีที่คุณอิสมาแอนทำงานอยู่บนเรือตระเวนขุดคลองไปทั่วสารทิศ จนเมื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่เริ่มเข้ามา รถขุดรุ่นใหม่ เริ่มเข้ามาแทนที่คุณอิสมาแอนจึงเลิกจากอาชีพขับรถขุดดิน แล้วกลับมาอยู่บ้านที่คลอง 18 โดยปริยาย เมื่อคุณอิสมาแอนกลับมาลงหลักปักฐานอยู่ที่บ้าน เขาก็เลือกทำมาหากินด้วยการหาปลาด้วยอุปกรณ์หลากหลายชนิด ทั้งในนาและลำคลอง จนเรียกได้ว่าคุณอิสมาแอนเป็นนักหาปลามืออาชีพคนหนึ่งในคลอง 18 ซึ่งความรู้ส่วนหนึ่งในการหาปลา ก็มาจากการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่บอกต่อกันมา ตัวอย่างเช่นการใช้ใบบัวหาปลา
หาปลานี่ก็ได้แต่แบบหาตั้งแต่สมัยอันป.1 ป.2 อะไรนะ ก็ทำเป็นแบบ สมัยก่อนมะอยู่ ก็ไปตัด อะไรขาดมันก็เอาตะกรวดก็ไปเดินโยนคมหาปลากันเล็กๆหาปลาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมา ก็ วิธีการหาปลานี่ก็มีหลายแบบหนึ่ง ไปลงเบ็ด ตอนนี้ไปลงเบ็ดเนี่ยก็มีวิธีการ ก็อย่างสมมติว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
ให้ฉันงอแง
มีต้นปอเยอะ และอีกฝั่งเตียน แล้ว ก็ไปลงกันสองคนก็ถามว่าเฮ้ยมึงเอาฝั่งกันไหนวะ บอกเฮ้ยกูต้องเอาฝั่งขนุนแล้วเว้ยฝั่งต้นปอเยอะแล้วปลามันขึ้นเยอะ ก็บอกเอางั้นกูเอาฝั่งอันนี้ ก็สมัย ป๋านี่กับพี่ๆนี่เขาก็บอกว่าพอเดือนหงายเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เก็บใบบัวไปด้วย ทีนี้ก็ถามว่าไอ้เก็บไปทำไมเขาก็บอกวิธีการแล้วทีนี้เพื่อนในคนก็ลงไปฝั่งนู้นเขาเก้าอ่ะคือเนี่ยเขาได้เยอะ แล้วผมบอกเดี๋ยว กูเอาฝั่งเตี้ยนละก็เขิงเราเบ็ดไป ก็เอาลูกปกดีไปด้วย ก็ไปเกี่ยวปกดีก็ให้มันวิ่งใต้ใบบัวเจาะใบบัวนะให้วิ่งใต้ใบบัว พอจริงๆแล้วเนี่ยปลาเนี่ยพอกลางคืนเนี่ยไอ้ฟังที่ขึ้นดีเนี่ยมันเป็นที่อาศัยพอกลางคืนมันจะออกมาหากิน ฟังที่ว่าเตียนเนี่ยนะที่วิ่งใบบัวเนี่ยผมได้บานเลยเขาได้ไม่ได้คืนผมด้วยก็หนึ่งอัลลอฮ์ให้สกีสองก็วิธีการ คือว่าอัลลอฮ์ให้มาหลายอย่างก็วิธีการแล้วก็หัวแล้วก็อัลลอฮ์ให้เนี่ยผมได้บานเลยพอมาเช้าก็บอกเฮ้ย มันอย่างนั้นได้ยังไงก็บอกนี่แหละก็พูดรวมๆเลยว่าไม่ชี้แจงอะไรบ้างหนึ่งใบบัวสองก็สรุปเลยว่าอัลลอฮ์ให้สกีไม่เหมือนกันแต่ละคนนี่
อีกหนึ่งวิชาที่คุณอิสมาแอนได้ร่ำเรียนสำหรับนำมาใช้ในการประกอบอาชีพหาปลาก็คือการทำลอบ ซึ่งก็ไม่ได้ร่ำเรียนมาจากโรงเรียนเกษตรกรรมที่ไหน แต่ว่าร่ำเรียนมาจากมิตรสหายจากหนองจอกที่มาเยี่ยมเยียนที่คลอง 18 นั่นเอง
คือว่าก็แบบ ก็ไปเห็นเขาอย่างสมมติว่าผมน้องจอกหวังซันมาจากน้องจอกอะไรเงี้ยนะหวังซันมาก็อิสลามเหมือนกันนะก็มาคุยเขาบอกเฮ้ยบางแอนเราอิสลามเหมือนกันเดี๋ยวมีอะไรบอกกัน ก็ถามตรงนั้นแบบ ถามตรงนั้นก็ดู ว่าเอ๊ะร้านนี้ทำยังไงลิ้นทำยังไง แล้วก็เหยื่อนี่ก็แล้วแต่เขาจะบอกจริงไม่จริงก็แล้วแต่นะ ก็มาก็พอมาดักก็ มาไงล่ะ มาพิจารณามาคำนวณว่า ลิ้น ใบนี้ลิ้นขนาดนี้เอ๊ะใบนี้มันติดดี
الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
ปัญหาผักตบชวาที่แพร่กระจายไปในลำคลอง รวมไปถึงวัชพืชอื่นๆมีส่วนทำให้ลำคลอง 18 มีภูมิทัศน์ที่ไม่สวยงาม และยังมีปัญหาอื่นๆลำคลองเน่าเสียติดตามมา จึงมีการริเริ่มตำแหน่งผู้พิทักษ์ลำคลองขึ้นมา และในฐานะที่คุ้นเคยกับลำคลองเป็นอย่างดี คุณอิสมาแอนจึงได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบภารกิจนี้
นี่ผมก็แบบทางอบต.ก็ให้ดูแลในคลองก็ประมาณ4 หมู่ ก็มีหมู่6หมู่7หมู่9หมู่11ให้ดูแลหญ้าในคลองมีผักตบชวามีอะไรก็เก็บ คอยเก็บคอยดูให้เรียบร้อยคล้ายๆว่าหนึ่งคนจะสัญจรไปมาที่จะพายเรือหาปลาหรือว่าดักตะไคร่ในคลองมันก็ดูสะอาด แล้วก็ สอง น้ำประปาก็มีจริงอยู่แต่ก็ไปใช้น้ำในคลองแล้วไม่ต้องมาเสียยูนิตละ8 บาทก็ น้ำในคลองที่แบบดูแลสะอาดไว้เนี่ยก็ใช้ได้ไปทั่วไป ในช่วงหมู่7หมู่6หมู่9หมู่11นี้ก็ ใช้น้ำก็ได้ผม มีหน้าที่ ดูแลก็ช่วยเก็บ กวาดหญ้า ให้สะอาดเรียบร้อยเพื่อจะได้ ชุมชนสองฝั่งจะได้แบบใช้น้ำกันได้สะดวก นะ เดี๋ยวขอบคุณ
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
ต้องขอขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และให้ผมมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ และที่ผมมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ด้วยกับแม่น้ำลำคลอง แม่น้ำลำคลองอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ สร้างขึ้นมา เมื่อสร้างขึ้นมาก็ มีสรรพสิ่งต่างๆเช่นปลาเล็กปลาน้อย เมื่อผมไปหาปลาเล็กปลาน้อยได้มาก็มาเลี้ยงครอบครัวผมขอขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลฮัมดุลิลลาห์